นางซารายหมดความอดทน อับรามและนางซารายแก่มากแล้ว เขาทั้งสองคิดมากเรื่องพระสัญญาของพระเจ้า ที่จะให้ลูกหลานของเขาเป็นชนชาติยิ่งใหญ่ พวกเขาสงสัยว่าจะเป็นไปได้อย่างไร เพราะเขาทั้งสองไม่มีลูกสักคนเลย พวกเขาอยากได้ลูกชายสักคนหนึ่ง อับรามจึงอธิษฐานกับพระเจ้า พระองค์ทรงสัญญาว่าเขาและนางซารายจะมีลูกชายคนหนึ่ง พระเจ้าตรัสว่า เราเป็นเพื่อนของเจ้า เราจะคุ้มครองเจ้าตลอดไป จงมองดูท้องฟ้าและดวงดาวเหล่านั้นสิ เจ้านับมันได้หมดหรือไม่ แน่ทีเดียว อับรามนับดวงดาวบนท้องฟ้าไม่ได้หมด และก็ไม่มีใครทำได้ พระเจ้าตรัสอีกว่า เจ้าไม่เพียงแต่จะมีลูกชายคนหนึ่งเท่านั้น แต่จะมีหลานและเหลนอีกมากมาย ครอบครัวของพวกเขาจะเป็นเหมือนดวงดาวบนท้องฟ้า ที่มากจนนับไม่ถ้วน อับรามเชื่อที่พระเจ้าตรัสกับเขา พระเจ้าทรงพอพระทัยมากที่เขาเชื่อพระองค์ เมื่อใดก็ตามที่เราเชื่อตามที่พระองค์ตรัส เราก็ทำให้พระองค์มีความสุข แต่นางซารายไม่มีลูกเลย และนางก็แก่มากแล้ว นางเริ่มหมดความอดทนที่จะรอคอยลูกชายที่พระเจ้าทรงสัญญา นางจึงบอกให้นางฮากาสาวใช้มาเป็นภรรยาทั้งที่สองของอับราม เพื่อจะได้มีเด็กเกิดมาในครอบครัวนี้ นางฮากาก็คลอดลูกชายคนหนึ่ง ชื่อว่าอิชมาเอล แต่นี่ไม่ใช่วิธีการของพระเจ้า ที่จะให้อับรามและนางซารายมีลูกตามพระสัญญา และการไม่เชื่อฟังของทั้งสองนี้เองทำให้เกิดความยุ่งยากหลายอย่างในครอบครัว